聞こえる僕を呼んでる音の渦に飲み込まれてゆく心のままに叫ぶよ。夢が動き出した。胸を焦がす感動がどこにもない共有が溢れそうな感情がここにあるから、誰もいない空間が完成に変わるまでもう迷わないさ。
สวัสดีครับพบกับรายการ Ryangamer ครับผมนายแลนนะฮะ เกมที่ผมแคสนั่นก็คือ Minecraft นะฮะ ก็กลับมาที่ Minecraft อีกรอบ เอ้ยไม่ใช่อีกรอบ ก็กลับมาอีกที แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสกายแลนด์แล้วนะ เอ้ยก็ก็ไม่ได้อยู่ในสกายบอลนะ ก็จะว่าไงดีอะ ก็ผมได้กลับมาเล่น Minecraft อีกทีก็เซิร์ฟหาย หายไปเลย ก็ผมก็ได้ซื้อ ไอ ดี แทนนะฮะ แต่ว่าซื้อ ไอ ดี มือสอง ใช่ ซื้อ ซื้อ ไอ ดี มือสองเอามาเล่น ก็ซื้อชั่วคราว แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อ ไอ ดี แท้ ก็มือหนึ่งไปเลย เก็บตังค์ซื้อมือหนึ่ง ก็ที่ผมอยู่ในเซิร์ฟนี้ก็เซิร์ฟ VORTEX นะ เซิร์ฟ เซิร์ฟแก๊งผมเอง ก็คิดยังไงไงก็ เอ่อ เดี๋ยวจะเอา ไอ พี ใส่ไว้ในใต้ลิงก์นะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่มาโปรโมทเซิร์ฟก็พอมี มีคนเข้ามาได้ก็บางคนนะ ก็เข้าจุได้ประมาณ ยี่สิบ คน แต่ก็ไอตอนเมื่อ เมื่อ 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 เมื่อบ่าย อ๋อ โอเค เมื่อบ่าย เมื่อบ่ายก็มีคน มีคนเข้ามาบ้างนะ ก็เซิร์ฟ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟโคโล ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า แล้วก็จะว่าไงดี เป็น เป็นเซิร์ฟ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง เออ หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเจ็ดจุดห้า ก็คือทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยเข้าได้หมด ก็สำหรับ ไอ ดี แท้ ไอ ดี เถื่อนเข้าได้หมดครับ ก็นะ ก็มีผล มีผมแอดมินก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาแจ้งได้นี่ที่จุดแจ้ง นี่มาแจ้งได้เลย ถ้าเจอผมว่า นี่ จุดแจ้งเกียน ตรงนี้ทางขยะ โอ้ย ขี้ขวานะ มันจะใจนี่ นี่ เดี๋ยว ทิ้งของก่อน โอเค ทิ้งของ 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 ของ โอเค เดี๋ยวจะไปดูตรงจุดแจ้งเกียนนะว่า เอ่อ ใคร ใครแจ้งอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยว โอเค ไหนเช็คดูดิ มีแต่คนเกรียนโยนลงไปนะ ก็ไม่มีอะไรมาก เออก็ตอนนี้เวลาที่ผมอ่านนะ เอ่อ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเจ็ดนาที ในวันที่หนึ่ง เดือนมกราสองพันสิบห้านะ ก็สวัสดีปีใหม่นะฮะ ก็สำหรับ สำหรับคนแบบนอนข้ามปีนะ ก็เหมือนเจ้าโจ๊กนะ โจ๊ก โจ๊กก็นอนข้ามปีก็เป็นแอดมิน แอดมินเซิร์ฟที่นี่นะ ก็นอนข้ามปีก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็ อ่า ก็อัด อัดดอยคำแล้วก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอไอ้นี่เลย เพราะว่าเดี๋ยวรอคลิปได้เลย เพราะว่าผมได้อัด ผมได้อัดเอาไว้แล้ว ก็ถ้าถามว่าแบบ อ้าว มีคนท้าด้วยเหรอ มีครับผม มี เอ่อ แฟนคลับผมเขาท้ามาอีกทีนึง ไม่ก็นะ คนใน เอ็ม ดี Channel ก็นะ ก็เดี๋ยว ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทีก็ เนี่ย ก็เซิร์ฟเป็นดาว ดาวนาเมกไปแล้วเรียบร้อย เป็นดาววงโคจรไปแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวต้องรอ ต้องรอไปเรื่อยๆว่า เอ่อ ให้เดานะว่าลูกบอลแต่ละลูกนี่เป็นของแต่ละคน สีขาวนี่ไม่รู้ สีฟ้านี่น่า น่าจะของเพชร อืม ของเพชร ของเพชร เอ่อ สีเหลืองของมีน นี่สีส้มของผม สี สี สีชมพูของมีน เอ้ย สี สี สีชมพูของพี่ ใช่ใช่ สีชมพูของพี่ เอ่อ มีอีกไหม ก็ถ้าไม่ต้องถามนะว่าทำไมหมอกเยอะจัง ก็ผมปรับกราฟิกให้มันพอเล่นได้นะ คือให้มันแกะได้ก็คือ คอมผมเป็นคอมสำนักงานก็มาเล่นนะนะ เอ่อ ลูกวันนี้ของฟิล์ม อ่า แล้วของโจ๊กล่ะ ของโจ๊กอยู่ไหน ตอนนี้ในเซิร์ฟมีแอดมินอยู่สามคนนะ มีผม มีผม มีฟิล์ม แล้วมี มีพีนะ ก็เล่นต่อลุงกันซะนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะว่ามีอะไร คือผมก็ไม่รู้ไง โอ้ ว่างเปล่า โอ้ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะ อ่า ก็ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ถ้ามีคนถามว่า ไอ้นี้มันคืออะไรนะ เนี่ยนะ เนี่ย ที่ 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 ไอ้เนี่ย ไอ้นี่ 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 ไอ้เนี่ย คือ มันคือ เอ่อ คล้ายๆ Dungeon Event ครับ มันคือ Dungeon Event สำหรับให้ผ่าน เดี๋ยวแบบพอถึงอีเวนต์เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวทาง ทางทีมงานเนี่ยจะ จะเป็นคนพาวาร์ปเองนะ เนี่ย เออ โอเค อ่า มันจะมืด เห็นปะ มันมืดคือเริ่มแรก เริ่มแรกเราจะวาร์ปมาอยู่นี่นะ คือเริ่มแรกเราจะวาร์ปมาอยู่นี่ โอเค อ่า วาร์ปมาอยู่นี่ ตรงนี้มันเป็น safe zone นะ เห็นเราเตรียมตัว กินยงกินยา ใส่ชุดกง ใส่ชุดเกราะ แล้วก็เตรียมอาวุธนะฮะ แล้วก็ไปเนี่ย แล้วก็ตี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 มอนตีมอนเนี่ย เนี่ยมันจะบอกว่ามีแบบมันมีเลือดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เต็มยี่สิบ เราตีไปเรื่อยๆ โอเค เป็นเหมาะ มันเป็นดันสำหรับ เหมาะในการปั๊มเลเวลนะฮะ ก็ อ่า พอ เอ่อ กติกาใน ในอีเวนต์นี้นะฮะ ก็คือ เอ่อ พอออกไปเสร็จ เราไม่ใช่ว่าให้ข้างหมดนะฮะ คือมันจะมี spawn นะ spawner spawner มันจะ spawn อยู่เรื่อยๆ ถ้า ถ้าใครเล่น Minecraft Minecraft เป็นนะ คือจะรู้ แบบว่า เอ้ย spawner เนี่ย โอ้ย มันเกิด มันเกิดงี้ มันเกิดบ่อยมาก คือถ้า ความยาก ความยากของ dungeon เนี่ย มันขึ้นอยู่กับ เอ่อ จำนวนคนด้วยนะฮะ คือยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะ ซอมบี้ยิ่งมีมาก สมมติว่า เอ่อ ไอภารกิจนี้คือให้ไปหากล่องนะ คือ อ๋อ เนี่ย เจอกล่องแล้ว โอเค เนี่ย มี มีปุ่ม โอเค เราหยิบ เราหยิบปุ่ม แล้วก็ไปเปิด ไปเปิดที่ประตู เห็นปะ มันจะมีบันได มันจะมีบันไดแล้วก็ไปเปิด อ่า แล้วก็แปะ แล้วก็ไป อ่า ขึ้น โอเค ตรงนี้มันจะเป็น safe zone นะ คือ safe zone safe zone ตั้งแต่บันไดนี้ อ่า โอเค พอ safe zone เสร็จ ขึ้นมาชั้นสอง คือไอ้ดันตรงเนี้ย เรายัง ทางเรายังทำไม่เสร็จนะ คือ เรายังไม่ได้ปรับอะไรต่ออะไรนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า มีคำถามว่า พี่ คือ ชั้นแต่ละชั้นน่ะ ทำไมต้องเป็นสีสีด้วยล่ะ ทำไมต้องเป็น ทำไมไม่เป็นมอสซี่หรือว่าอะไรล่ะ มันน่าจะเหมาะกับมอนจริงไหม อ่า โอเคครับ จริง แต่ว่าที่เป็นสีสีก็คือ พวกคุณ พวกคุณ พวกคุณที่ตที่จะเล่นอ่ะ คือต้องสู้ ต้องสู้กับพวกเราด้วยฮะ เพื่อหากุญแจด้วย คือพวกเราจะเป็นตัวถ่วง เอ่อ เอ่อ ทางทีมงานเนี่ยจะเป็นตัวถ่วงให้กับพวกคุณนะว่า แบบ คือฆ่าข้ามไปข้ามมา เออ พูดอย่างนี้คือ ให้หากุญแจให้ได้อะ แล้วก็เพื่อผ่าน ผ่านขึ้นไปชั้นถัดไปนะ คือ เนี่ย ตามสีเลย คือ อ่า ชั้น ชั้นแรก ชั้นแรกของมีนคือต้องผ่านมีนให้ได้ ชั้นที่สอง ผ่าน พี ผ่าน พี ต้องผ่าน พี ให้ได้ ชั้นที่สาม ต้องผ่านผมให้ได้ อ่า ชั้นต่อไป ชั้นที่สี่ ผ่าน พี ไม่ได้ ไปชั้นสุดท้าย โจ๊กนะฮะ คือต้องผ่านโจ๊กให้ได้ แล้วด่านสุดท้าย อันนี้ คือเป็น เป็นดัน เป็นดันสุดท้ายนะ คือ หาประตู แล้วเอาเพื่อเอาตัวรอดนะ คือ ด่านนี้มืดมาก คือมืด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 มากๆอ่ะ คือมืดมากๆอ่ะเนี่ย โอเค แล้วเราจะโผล่วันนี้นะ คือ เป็นอันจบเสร็จสิ้นนะฮะ เสร็จสิ้นภารกิจ คือเย่ เรารอดละ คือมันเป็นเหมือนการปั๊มเลเวล ปั๊มเลเวล แล้วปั๊มของด้วย คือมันเป็นยังไงอะ ระบบ ระบบของผมอะมันจะไม่มี จะไม่มีการ เอ่อ อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีการตีมอนเก็บตังค์นะฮะ คือมันไม่มีเลยทั้งสิ้น โอเค ตรงนี้ คืออะไรเหรอครับ คือ เอ่อ เป็นจุด เป็นจุดส่วนรวม รู้สึกว่าส่วนรวมตอนแรกๆนะ แรกๆผมจะมาทำเป็นไอ้นี่อะไรอะ เอ่อ จุดเข้าดาวปีใหม่ แต่ว่า คนไม่ มันไม่มี มันไม่มีคนเข้าไง คือพอไม่มีคนเข้าเสร็จ โอเค ไม่เป็นไร ก็ทำเป็นจุด เป็นจุด เอ่อ พา พา พาคน พาคนในเซิร์ฟเนี่ย ส่งไปที่ เอ่อ Dungeon State แล้วกัน โอเคเนี่ย เห็นปะ จะเป็น แท่งยาวๆ เห็นปะ นี่เห็นปะ นี่ ไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงทุกคนเขายืนนิ่งนะ ตอนนี้เขากำ เขากำลังแบบ ศึกษาปลั๊กอินเนี่ย เห็นปะ ที่เขาพิมพ์เนี่ย เห็นปะ เอ่อ เขากำลังศึกษาปลั๊กอิน ต้องรอก่อนนะแป๊บนึง ก็ทั้งคู่เขาศึกษาปลั๊กอินนะ ก็ส่วนผมก็ยังไงอะ ยังไปแนวพวกแรงงานนะ คืออาร์ตอาร์ตต่อไป คือสร้างอะไรสร้าง ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้สร้างอะไรนะ คือเนี่ยผลงานชิบูเดของผมนี่โปเกบอล สร้างตอนที่ยังไม่มีพวกลูกบอลเนี่ย ลูกบอลเนี่ย คือยังไม่มี คือเขาเขาสร้างมาแรกๆก็คืออันเนี้ย อันเนี้ยสร้างมาแรกๆ แล้วก็ อืม F อ่า มีคน มีคนถามว่า F F F คืออะไร อ่า พี่มาแล้ว เอ่อ F F คืออะไร ฟรีครับ คือ มันเป็นจุด จุดแจกของครับ อ่า เขาจะรีเซิร์ฟนะ เดี๋ยว โอเค โอ เอฟ โอ เอฟ อะไร อ๋อ อ่า จุดของฟรีนะ ก็เนี่ย จุด แจกของ แจกอาหาร แจกชุดเกราะอะไรนะ แล้วก็ ตรงนี้เป็น เอ็น พี ซี Admin Shop Full Item อะไรอ่ะ มันคืออะไรนะ ค่อยถามอีกทีนะ ก็ไอ้นี้ก็ อ๋อ อ๋อ หัว creeper หัว creeper หนึ่งอัน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เอ่อ ช่างเถอะครับ เป็น เอ่อ เขาเป็นคนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่คนในทีมงานผมด้วย ก็ไม่รับแหละ ก็กลับมาอีกที คือ อันนี้มันเหมือนแบบให้ซื้อไอหัว creeper เนี่ย แล้วก็แลก แลกไอเนี่ย แปดอัน แปดอันได้ VorteX Key นะ VorteX Key Vortex Key หนึ่งอันก็แลกกลับเป็นเอ่อหัว creeper ได้นะ แล้วหัว creeper สิบสองอันแลก Vortex Key ได้ห้าอัน โอเคก็น่าจะเข้าใจอยู่นะ เอ่ออันนี้อะไร มี chest ไม่มีอะไร คืออันนี้มีชื่อไม่มีชื่อแต่แลกไม่ได้ ก็ต้องขอโทษทีเรื่องความน่ารำคาญนะของเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ ก็นี่เอ่อจำจำที่เรื่องไอ้นี้ได้ไหมอ่า Vortex Key อ่ะ คือ Vortex Key ไว้ทำอะไรเหรอ เอามาแลกตรงนี้ครับ ตรงนี้เอ่อ Vortex Key ตรงนี้ไอ้ที่บวกหนึ่งกับบวกสองนี่มันหมายความว่าไง บวกหนึ่งคือ Vortex Key เพียวๆฮะ คือที่จะต้องมาแลกคือ Vortex เพียวๆนะ Vortex Key เพียวๆยี่สิบสี่อัน แลกหมวก แลกหมวกเพชร คือหมวก Vortex อ่ะ คือหมวกหมวกเซิร์ฟอ่ะ คือดูดูออฟดิ มันบวกเยอะมาก เนี่ย แล้วไอ้นี้มันเป็นแบบโหดๆหน่อยนะ คือ มันต้องแลกเยอะหน่อยอ่ะ เออ มันจะเป็นต้องแลกเยอะหน่อย เนี่ย เพื่อแลกของบวก status อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย เนี่ย บวก สิบสามจุดสองห้า damage อย่างเงี้ย แต่พอมาเทียบกับ เอ่อ บวกสอง คือ อือหือ อือหือ อะไรก็ไม่รู้นะ แบบถูกอ่ะ มันถูกมาก แต่ว่าเราหาเพชรอ่ะ เออ ไอ้นี้เดี๋ยวต้อง ต้องมาเปลี่ยนกันใหม่ว่า สามสองเพชร เดี๋ยวนะ ดาบตรงนี้ บวกสิบสี่ เดี๋ยวมาใส่ดาบสองนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกทางเซิร์ฟเวอร์ให้มาแจ้งดีกว่า คือมันยัง มันยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะว่าไงดีล่ะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว โอ้โอ้ เดี๋ยวล่วง โอ้ย ขึ้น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  โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ทางเซิร์ฟเวอร์ก็ ถ้าอยากจะมาเล่นก็มาเล่นได้ ก็ผมจะแปะ เอ่อ ไอ้นี่ให้ จะแปะ ไอ พี ไว้ให้นะฮะ ก็สำหรับคนมาอยากมาเล่นก็มาได้ ก็ เอ่อ จบกัน เอ่อ เอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงดี เพราะมันปีใหม่ด้วย ตื่นเต้นมากเลย ก็นั่ง live stream เมื่อกี้ก็ต้องขอโทษด้วยฮะว่า คือจะว่าไงดีอะ มันเน็ตผมไม่ มันไม่เอื้ออำนวยเหมือนของคนอื่นด้วย แล้วคอมผมมันไม่ดีด้วย คือต้องรอ ต้องรอ ต้องรอว่าแบบ คอมได้ ต้องแบบ ต้องรอ ต้องใช้เวลารอนะ ต้องใช้เวลารอถึงจะได้คอมดีๆ ได้ cast เกมดีๆ เออ ก็นะ ต้องทำใจ ต้องทำใจนะ ก็เข้าใจหน่อย ก็ขอบ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้าใจนะ ก็ จะว่าไงดีก็ขอขอบเอ่อยังไงอะเนื่องจากวันปีใหม่ก็ขอขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดนะฮะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ ก็รวยๆ ก็มีคนรักมากมาย มีแฟน มี มีแฟนสวยๆ หล่อๆ นะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เย้ อย่าลืมไลค์ subscribe ด้วยล่ะ เย้ บ๊ายบาย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยล่ะปีนี้ ฮ่าฮ่า เย้ บ๊ายบาย